ครับทุกคนสวัสดีลุงหม่ำก่อนเร็วสวัสดีครับ
เออไม่เป็นไรตอนเลิกก็ได้เออ
ทำอาหารให้ลุงหม่ำทานครับวันนี้แต่เป็นอาหารแบบลุงหม่ำต้องเลือกเองว่าจะทานอะไร
เฮ้ยเฮ้ย ก่อนกูไม่แดกแล้ว ไอ้เวร หม่ำกับหม่ำ
โอ้โห
อ่ะจะพาพ่อมากินร้านนวดเนี่ย
ไม่ใช่ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับเราสองคนในรายการอะไรคะ
หม่ำกับหม่ำครับ
งงใช่ไหม
จะพาพ่อกินหมอนวดเหรอกินนวดแผนโบราณเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรื่องใหญ่เดี๋ยวตอนกลับบ้านจะเป็นเรื่องไงวันนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
special มากๆเพราะว่าหม่ำกับหม่ำ
อ่า
collab กับโอฮาน่า collab กับโอฮาน่า
ชินกันโก้เอ
โอ้ยโอ้น่าเนี่ย
รู้จักใช่ไหมโอฮาน่า
ใครเขาเป็นใครลูก เขาเป็นใคร
บอกแล้วทุกคนว่าคุณพ่อไม่ดูทีวีไม่ดู YouTube รายการตัวเองดูไหมเนี่ยไอ้หม่ำกับหม่ำเนี่ยได้ดูไหม
อืม เออ ไม่ก็ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ทำร้านอาหารเหรอหรือคุณโอฮาน่าเนี่ย
เขาไม่ได้ทำร้านอาหารแต่วันนี้รายการหม่ำกับหม่ำมันจะ complete ไม่ได้ถ้าเขาไม่ทำอาหารให้เรากินเพราะรายการหม่ำกับหม่ำเป็นรายการอาหารถูกไหมวันนี้เราก็เลยให้เขามาทำอาหารให้เราทานไปดูซิว่าเราจะทานได้ไหมไหนๆเราก็มาแล้วเราก็มาชิมฝีมือเขาด้วยเลย
อะไร อ๋อ อ่า เอาเหรอเออ ไปไป ไปไป ช่วงนี้หิวหิวกินหัวเทียนก่อนได้ไหม
โอ้ย
เอ๊ะมันเป็นอะไรลูกมันเป็นบ่อนการพนันหรือหรือยังไงลูก
ถึงจะข้างนอกจะดูสกปรกแต่ว่าข้างในสะอาดอยู่อ่ะถอดถอดรองเท้าด้วยอ่ะ
เหรอเอ๊สภาพที่เข้าไม่น่าถอดรองเท้านะเพราะว่า
อันขอให้พ่อเยี่ยมชมรองเท้า
โอ
ชั้นรอง้เท้าของเขาสักนิดนึง
ย โอ
โอ้ยอย่าโอ้ย้
ย ใครวะเนี่ย
โอ้ย
อาริกาโตโกไซมัส เอเดกันเกยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผม ร้านอาหารที่สดใส ร้านอาหารยิ่งใหญ่ เชฟเทเบิล
เอาไงดีพ่อ
โอ้
พ่อมึงตายฟังรู้เรื่องป่ะเนี่ย แก่เก้าคนยังไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ
เขาตื่นเต้นไง
ถึงว่าตื่นมาก็เต้นเลยไม่แปรงไม่แปรงแปรงฟันสกปรกที่หายพวกนี้
แปลงแล้วครับ
เป็นสไตล์เป็นสไตล์สไตล์ของเขา
ครับผมยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่ร้านอาหารโอฮาน่าครับผม
เหรอเออ
อ่า
มีชื่อร้านว่าครัวอะไรล่ะ
ใครที่มีร้านอื่นไปลูก
โอ้ยพ่อร้านนี้เขามีดีเขามีเด็ด
กินเสร็จมันจะปล้นเราป่ะ
แค่มีหนวดแต่เป็นคนดีครับ
เออเหรอ
เนี่ยเป็นเป็นเขาบอกเขาเป็นคนด
เป็นคนดีเป็นคนีดีครับ
เออเหรอโอ้หน้าตาไม่น่าเข้าร้านเนี่ย
พ่อ
ที่จริงอยู่คนเดียวก็ได้แต่มันต้องนั่งรวมๆกันวะ
เป็นทีมครับ
มันมันมันไม่มันไม่เข้าเฟรมหรอวะ
จะเป็นเป็นทีมครับ
เออเป็นทีมเหรอ
ทีมเป็นทีมของเขา
ครับผมขอดังหน่อย
ทุกคนเขาบอกว่าเขาอยากออกทีวีมาก
ใจครับ
เออเหรอ
อยากร่วมเฟรมกับพ่อ
ครับทุกคนสวัสดีลุงหม่ำก่อนเร็วสวัสดีครับ
เออ เออไม่เป็นไรตอนเลิกก็ได้เออ ตอนเลิกก็ได้มาขนาดนี้ไม่ตอนเลิกตอนเลิกก็ได้ทีเดียวเลย
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ปูมุกมาไงยังไม่หวัดดีฮะ
อ๋อ เออเออ
ถ้าพ่อเจอเขาข้างนอกพ่อกลัวไหม
พ่อก็ไม่คุยด้วย
ถามจริงๆถามจริงๆพ่อรู้จักไหมโอฮาน่า
ไม่มีที่โทรศัพท์ไงแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูใครด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แต่เคยได้ยินได้ยิน
อ่ะแล้วเวลาโทรคุยกับคนที่เชียงรายไม่ใช้โทรศัพท์เหรอครับ
แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ยหนีกันหมดเลย
มันต้องการอะไรจากกู
ให้น้องเขาแนะนำตัวว่าแต่ละคนชื่ออะไร
ครับผมอาร์มโอน่าเป็น ซี อี โอ ของบริษัทนี้ครับผม
เป็น ซี อี โอ
นี่
นี่
ผมจะมีโนน่าครับทำบัญชีครับ
บัญชีเดมีน
ครับผม
อันนี้ป๊อกป๊อกปองปอง
ปกป้องครับ
โอ้ย
ปกป้องเป็น เอช อาร์
เออปกป้องสแปม
สบอนครับ
สบอน
สบอน
เป็นออฟครับ
ดิวดิว
อ่าใช่ครับ
ดิวดิว
ตาต่อครับ
อูดอูดี้
อูดี้
อูดี้
บิกกี้
หน้าตาแต่ละคนเหมือนมึงเป็นสังคังกัน
ตอนนี้
อันนี้เราจะมาทำอะไร
ทำอาหารให้ลุงหม่ำทานครับวันนี้แต่เป็นอาหารแบบลุงหม่ำต้องเลือกเองว่าจะทานอะไร
โอ้
เป็นคอนเซปต์เป็น challenge นิดนึงพอลุงหม่ำนั่งนี่ปุ๊บเดี๋ยวจะมีกำแพงเข้ามาเสียบนี่ลุงหม่ำจะไม่เห็นอะไรตรงนี้เลยบนโต๊ะนี้จะมีวัตถุดิบเต็มไปหมดมีเนื้อสัตว์มีปลา มีหมูมีไข่มีผักมีเครื่องปรุงและแต่ละอย่างก็จะติดเบอร์ไว้ลุงหม่ำต้องพูดว่าเอาเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามทุกอย่างที่ลุงหม่ำเลือกใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ
พ่อถามว่ามีเบอร์ตองไหม
มีครับนั่งนั่งถักโคเชอยู่
ไอ้นี่เคยไปนี่หว่า สองพันแปดไม่รวมทิปนะ เอาเขาเรื่องอะไรมามา
โอเคกำแพง
เอากำแพงมา
มา
ทำงานเหมือนเป็นกายภาพบำบัด
เมื่อกี้ก่อนพ่อจะมาเอ็มเล่านิดนึงน้องเขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่าเขาอยากเจอพ่อมากแล้วก็ประหม่ามากแล้วดีใจมากที่พ่อตอบรับว่าจะมา collab กับเขา
ใช่ครับไม่คิด
ไม่ต้องหรอกไม่ เออเขาคุยกันเขาคุยกับพ่อลูกเขาคุยกัน เสือกทุกเรื่องเลยมึงอะ
หิวหิวไหมครับ
ประมาณหนึ่งละ
ข้างๆนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนอยู่นะครับของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม
ตามเจี๊ยบเจี๊ยบเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่ไปอีกแล้วต่อไปไปอีกแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวถือแรกดีกว่า
เครื่องปรุงเป็นไงเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอร่อยมันเครื่องปรุงอร่อยมากเลย
ก็ปรุงมากินแต่ก็บอกเฮ้ยกินไม่ได้นะครับแต่บางคนก็กินกัน
ต้องเป็นคนแบบไหน
ต้องเป็นคนอย่างมันนี่แหละ
ในระหว่างรอเรามีกิจกรรมเอ่อมีนักนักเต้นมาเต้นโชว์
สวัสดีครับ
โอเคครับ นักเต้นนะครับผมจากเวียดนามชื่อสีฮานุย one two three here we go เออจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงเลยไม่ใช่เพลงเลยไม่ใช่เพลงเลย
นักเต้นไม่ใช่เพลง
เพลงไม่ต้องด้วยเพลงอยู่ในใจด้วยอยากเห็นหน้าพ่อแม่
แมวกลนะมีมีโชว์แมวกลไหมอ่าจัด
แต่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 
นึกไป
แต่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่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 
ไม่มีอะไร
แต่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่นี่มีแมวกัดกัน
<laughs> เอาละครับพร้อมไหมครับลุงหม่ำครับพี่เอ็มครับ
พร้อม
ค่ะ
เลือกเจ็ดเบอร์นะครับผมหนึ่งถึงสิบห้าเบอร์ไหนก็ได้ครับผมเบอร์แรกครับ
สิบหก
สิบหกครับ
หนึ่งถึงสิบห้าครับลุง
โอ้ยเออหยอกหยอกหยอกหน้าตามีบาดแผลมาด้วยลูกมันมันมันไปบู๊มาแล้วอ่ะสิบห้าลูกสิบห้าตกใจ
พ่อเล่นไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทีหลังไอ้ตัวที่มีปัตเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องมันโผล่มา
อย่ามาอย่า
กลัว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 
สิบห้าครับผมลงเลยฮะโอ้โหนี่กินกินมาแล้วกินฉุนแล้วฮะสิบห้าผ่านแล้วครับผมเหลือหนึ่งถึงสิบสี่ครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไทยไทยไทย
อาหารไทยครับวันนี้เป็นเมนูที่กินได้ทุกบ้าน
แต่หน้าแตกมันแยะ
มันเหมือนรายการโอลหม่านจานใหม่
เบอร์ที่สามครับ
สอง
เบอร์เลือกเลือกไปเลย
เลือก
เลือกไปเมื่อกี้
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
สามสาม
เบอร์สามเลย
ครับ
สามก็สามมันเป็นมันช่องช่องสองสาม
อ๋อสองสามเบอร์พอ
รสชาติมันจะงงๆนะครับ เกิดมาก็ไม่เคยทำอาหารแบบนี้เนาะ
สั่งทั้งสิบห้าอย่างเลย
เราเราเราต้องเลือกเท่าไหร่เราต้องเลือกเจ็ด
เจ็ดอย่าง
ไปแล้วสาม
ไปสามครับ
แปดแปดแปด
โอ้โห ตอนนี้ที่ลุงหม่ำเลือกมาปรุงล้วนเลยครับไม่มีอะไรให้เคี้ยวแล้วตอนนี้
ถ้าเลือกอย่างนี้นะผมแนะนำทานชาเหมือนเดิมดีกว่า
เล่นเล่นเล่นสิบสองสิบสองอ่ะ
สิบสองครับ
สองอ๋อ
โอ้
วันนี้ไม่เคี้ยวแล้วครับ
ห้าอย่างแล้วเหลืออีกสองอย่างนะครับ
อีกสองอย่างแค่เก้าสิบเลย
เก้าและสิบ
สิบ
โอ้โห
เอ็มไปกิน
โอ้โห
เอ็มไปกินแล้วอ่ะ
เก้ากับสิบเลย
เหมือนแกงใต้เลยลุงหม่ำ
ก็ถือว่าเจ้มจ้นอยู่
เจ้มจ้นเลย
โอ้ยมีมีขนมจีนโอเคเลย
อาจจะติดติดฟันนิดนึงติดฟันนิดนึง
เสียงเจ้าของร้านนวดว่าเบาๆหน่อยเว้ยใช่ป่าวะ
ไม่มีครับ
เรือแขกไม่เข้าร้านแล้วชิบหาย
มีแต่โอ้ยคนคนเจ็บคนเจ็บหลังเอาทีนี้เหลือรอสุกอย่างเดียวครับลุงหม่ำครับ
แล้วเสาร์มีป่ะ
เสาเสาหยุดครับ
เสาหยุดนะ
ใช่ครับ
ศุกร์ก็มาปกติ
ใช่ครับลุงหม่ำ
อันนี้อันนี้ตัดออกนะไม่เอาดีกว่า
ระหว่างรอสุกเรามีสาวๆมา twerk ให้ดูลุงหม่ำชอบไหม
เฮ้ยเป็นร่องเลยนะ
เป็น
แต่ว่ามันเป็นร่องเลยนะมันไม่ใช่เห็นแค่จีสติงนะ
ใช่ครับผมมานั่ง
อยู่อยู่ด้านไหนอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลังครับ
อยู่หลังนะ
ข้างหน้าไม่ได้
ด้านหน้าแสบเลย
ดุมดุมดุมดับดับดุม
แล้วก่อนกูไม่แดกแล้ว ตูดสวนพริกไทย เกือบทั้งอ้วกเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่ากูรู้สึกภูมิใจได้เปิดตูด
โอ้โหถามกูด้วย ต้องภูมิใจจะได้ดูมึงหรือเปล่า ไอเวนไม่อยากกินชานมเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอสุกแล้วเราก็ใส่ถ้วยเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟแล้วก็จัดโต๊ะนั่งทานกัน
ไปรายการกูไหมซุปเปอร์หม่ำไปป่ะ
ไปครับ
ไปไปทำที่รายการ
พูดตามตรงครับ
ติดต่อมาแล้ว
เมื่อนานมาแล้วสมัยบุฟเฟ่ไปแล้วเขาก็ติดต่อโอน่าแต่ผมปฏิเสธเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมผมกลัวแต่ตอนนี้ไปครับ
ไม่ไม่เอาแล้ว
เนี่ยเสียโอกาสกูเนี่ย ตอบตกลงมันก็จบแล้วไอ้ที่ผ่าน
ไปไปไปได้ไหม
อะไร
เฮ้ยเขากลัว
อย่าโทรบ่อยเลยไอ้เว้ย
ให้เขาไปเถอะให้เขาไปเถอะ
เออไปไปไป
ขอบคุณครับ เดี๋ยวทีวีแล้วเออโอเคเดี๋ยวเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวจัดโต๊ะแล้วเดี๋ยวมานั่งทานกันครับผม อ้าวโอเคอ้าวโอเค
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วสร้าง energy นิดนึงนานไม่เกินกว่าจะโต๊ะมาเป็นอย่างนี้ได้ เมื่อกี้นะครับ ดีแล้วลุงหม่ำไม่เลือกเบอร์สี่นะครับครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่คือวัตถุดิบที่ทั้งสองคนได้เลือกมาครับ ลองจินตนาการดูว่าสีแกงอันนี้จะเป็นสีอะไรครับลุง
โอ้โห เอ็มว่านะตอนเนี้ยสองอันเนี้ยผสมกันแน่ๆเลยอ่ะ
ถ้าตอบถูกโดนตีใส่สองอย่างนี้ป่ะ
ทั้งหมดเลยครับ
อ่าถูกเออ
เอ้า
ตี
ไม่
อุ้ย
ทำไมพ่อไม่พูดให้เคลียร์ว่าตีใคร
ก็คุยกันสองคนไปตีใครเล่าใส่สองอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ถูก
อ้าวตีกู เดี๋ยวแม่งผมร่วงเลยเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวสบอลเปิดให้ลุงหม่ำได้เห็น
ลิ้นอ่ะ
ปรากฏว่าหก
ไปไปเดี๋ยวลูกกิ้ง
ไปกลับ
เอาอยู่เอี่ยวเดียวเลย
พงพงเหี่ยวด้วยนะครับ
เออ
เออเอี่ยวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังกระเป๋าแตกนะ
ยักยักยักไปยักไปสามไป
เฮ้ยอย่ายักที่มึงไม่ลงทุนไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอามา
โอ้โหมึงยักอย่างเดียวเลย
มั่นใจ
พอพอโดนอะไรได้เฉยพวกนี้
เฮ้ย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 
ไม่แดก
เปิดเลยนะฮะ
เฮ้ยก่อนก่อนเปิดโชว์ฟันปลอมให้ลุงหม่ำดูดิ
โอ้ยกินกันกันเฮ้ยอย่า
อุ้ยมีฟันปลอม
ไม่มี
กินอะไรไม่ได้นะที่จริงน้ำมันมีมันมียี่ห้อมันอยู่ใช่ไหม
มี
แล้วไปฉีกออก
ใช่ครับผม
เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไร
ถามไม่เฉย
ป้า
เออหน้าตาน่ากินนะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีน้ำปลาเลยนะครับมีแค่นี้
เกลือมีเกลือ
จริงๆแล้วก็ให้ใส่เกลือในอาหารเป็นหลักๆนะใส่เกลือเพราะมันจะช่วย ดี เอส ไอ
ดีไอ
ไอโอดีน
โอ้ยไอตำรวจแล้ว
แกยาก
ก็จริงนั้นลุงหม่ำ
เล่นเล่นเอง
เออเล่นเองได้เองด้วย
แต่ลุงหม่ำพูดถูกนะตอนเคยเห็นลุงหม่ำทำกับข้าวใส่แต่เกลือไง
ใช่ แต่เกลือ
วันนั้นเกลือหมดเอาเล็บขูดเหงื่อ
สลัดเอาขี้กาก
อ่ะชิมได้เลยครับฝีมือตัวเองครับ
แสดงว่าเราไม่ได้เลือกกะทิแน่เลย
เลือก
เลือกเหรอ
กะทิดอกแรกเลย
เขาวางอยู่เนี่ยเขาก็ก็ไปไหน
อ๋อไม่เป็นไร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 
ไม่แหกตาดูลูก ตั้งแต่มีผัวนี่หูเหไปหมดแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นยังไงฮะ
อืม
ไม่ต้องบอกรถพ่อนะว่าพ่อใช้ยี่ห้ออะไร
ไม่ใช่รสชาติ
เออไม่ใช่รถยนต์
ปลาหมึกนะ
นะครับสดมากเลย
ปลาหมึกนะ
เฮ้ยเปิดดิมึงพูดอะไรกันเฮ้ย
คุยอะไรกันวะอ๋อ
ทิ้งมาเขาทิ้งมาเขาทิ้งมา
เหมือนแกงใต้จริง
เหมือนแกงใต้อร่อยมากเลย
แล้วก็มีบีบมะนาวด้วยครับ
ใช่ครับผมมีบีบมะนาว
ใครถามมึง
เขาก็อุตส่าห์บอกพ่อ
อยากพูดจังเลยรู้เป็นอะไรก็ไม่ถามว่าอยากพูดอ่ะ
ผมขอลองชิมนั้นด้วยได้ไหมครับอยากอยากรู้เหมือนกัน
ลองไหมลองไหม
ลองเลยลองเลย
พวกมึงสกปรกนะกินช้อนเดียวกันเอ้ยตาตา
โอ๊ยกระเด็นเข้าตาจริง
อ่ะเฮ้ย
เออ
โอ้โห
ไอจะแบ่งครึ่งอีก
เออ
โอ้โหสกปรกบ้างกินมึงลองลองนี่มึงก็ออกมาห่างไม่ได้ไง
เออ
คนเดี๋ยวเขากินไม่ต้องพอทีเดียวพอแล้ว
เออพอแล้วก็เป็นแกงกะทิแกงใต้
แกงกระทะไอ้ลองชิมนะ
อ่าเดี๋ยว
นี่คนใต้นี่คนใต้
อุ้ย
เฮ้ยใกล้ใกล้ลูกกูไป
โอ้ยมาทางนี้ก็ได้
ไงดี
เดี๋ยวผัวก็เตะปากเราหรอก ผัวก็อยู่มึงพญาเทควงยิงมึงเนี่ย เจอไม่ได้เลยไอ้สัส
จืดๆเผ็ด
โอ้ยังไม่เค็มเหรอ
แต่สำหรับเอ็มเอ็มก็ว่าจืดนะ
ยังครับยัง
เราใส่เกลือหน่อยดิไม่ไม่ไม่ยาก
อ๋อเติมไงเติมไง
อ๋อปรุงปรุง
ไม่ไม่
เฮ้ยโอ้
นี่สาดแม่งเลยสาดแม่งเลยนี่
โห ค่ะ
อ่า แล้วนี่อันนี้ชิมเขาเรียกว่าชิมเหรอ
ชิม
บ้าน
รับรส
บ้านกูเรียกแดกนะถ้ากินแบบเนี้ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชิมอ่า
โอ
มารยาทครับเป็น้ไงนี่คือเชฟของจริงยังอีก
ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้โหหวาน
โอ้
อะไรร้อนนะเนี่ยร้อนนะ
ไม่ใช่
ดีแล้วดีขึ้นนะ
อร่อยนะ
เออ
เออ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 
เออใช้ได้ฮะ
ใช้ได้ครับ
โอเคเลยเออนี่กินกับข้าวได้เลยนะเนี่ย
นี่เลยนี่เลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นแบบว่าเหมือนคอนเทนต์ในช่องโอฮาน่าจะประมาณนี้ครับทำอาหารแบบ
อืม
อืม
ว่ามีการเสี่ยงดวงมีการเอา challenge มาเล่นกัน
จริงๆแล้วเนี่ยพ่อเป็นคนไม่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 มีโทรศัพท์
ครับผม
ไม่มีโทรศัพท์ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้จำใครไม่ได้หรอก
ใช่
ครับผมผมเจอพี่หม่ำแบบว่าตามตลาดจำไม่ได้ตาตาแปลกๆคนเดิม
คนเดิมมาแหละมีคนทำกันโอ้พี่หม่ำนี่ตามตาหวานเหมือน ตาหวานเหมือน
หวานเหมือนน้ำผึ้ง
หวานหวานจัดเลย
หวานเหมือนน้ำผึ้ง
หวานมาก
หวานมากเลย
ไหนๆก็มานะพี่ถามนิดนึง
จ้ะ
เริ่มทำโอฮาน่าเนี่ยกี่ปีละ
เจ็ดปีครับตอนนี้แต่ว่าเรารู้จักกันสิบกว่าปีแต่ว่าเริ่มทำมาจริงเจ็ดปี
เจ็ดปี
ได้เงินได้ทองได้มาจากไหนจากยูทูบ
ได้มาจากจริงๆแล้ว YouTube อ่ะยิ่งทำน้อยยิ่งดีกว่าครับยิ่งทำเยอะยิ่งหารเยอะก็เลยต้องรับลูกค้าเงินจาก YouTube ก็ได้ไม่เท่าไหร่แต่ได้จากลูกค้า
ลูกค้าด้วยโอ้ก็เป็นรายได้นะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็ไม่ได้มีแค่ YouTube ด้วยเรามีโอน่าช็อปด้วยเป็นขายสินค้าของเราด้วยอะไรแบบนี้ด้วย
อ๋ออะไรมากเป็นอะไรมาก
อ๋อ
ก็มีเสื้อครับ
เออ
ตัวเท่าไหร่เสื้อตัวเท่าไหร่
เสื้อก็ เสื้อตัวละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบ
หมาถึงจะซื้อคือแพงขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ
ซื้อครับ
โหย้อุ้ยขาย
ย เหรอ
ใช่คนซื้อคน
ดีนะ
ก็เหรอ
ซื้อเลย
เออ
เสื้อยืดนี่เหรอ
คนซื้อเลยใช่ครับผมนี่
นี
นี่นี่นี่
เลยเอามาโชว์เลยเดี๋ยวเอามาแจก
่
นี่นี่
ด้วยครับแจกให้ลุงหม่ำกับพี่เอ็มด้วย
เอามาสองคนแต่เอามาตัวเดียวอะนะ
ครับผมเดี๋ยวกำลังเอาอยู่อันนี้ตัวตัวทดลองครับผมนี่
นี่ เฮ้ยบางหน้ามึงเอาลงหน่อยนึงนี่
อ่า ไม่รอให้ใครทัน
กูดูแล้วกูดูแล้วมึงกับพวกกูคนละคนละทางกัน
แล้วตอนนี้ทางช่องนี่มีคน
ตัวอย่าง
sub กี่คนละ
subscribe ใช่ไหมครับตอนนี้หกล้าน
ใช่ค่ะ
subscribe ครับ
โอ้โห
อยู่ในช่องของ YouTube
บังไฟเพ
ครับ
โอ้โห
หกล้านหลายล้าน
คน sub เยอะเลย
หกหกคน เออเดี๋ยวไหนก็มาช่องนี้แล้วก็คลิปหน้าคุยกันหน่อยทีช่องเนี้ย
ได้ผมไปคุยด้วย
ได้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 
เออ
ไม่ลุงอะมาคุยช่องผม
ได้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 
เออ
ผมจะสัมภาษณ์
ได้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 
อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ช่องโอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้อตัวนี้สัมภาษณ์เลยนะ
โอ้
เอ้
ย
ย
ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งคู่ด้วยที่มาเยี่ยมที่นี่นะ
ขอบคุณครับ
อ้าว
มันต้องเป็นพี่ดิเพราะนี่มันช่องพี่พี่ต้องขอบคุณพวกเราสิเอ
ครับผม ใช่ อ๋อ ผมลืมไง
อ
ก็ยืนเป็นพิธีกรอยู่นี่
ใช่ใช่ เออขอบคุณก็เออขอบคุณเว้ย
เออ
จบจบไป
สนิทแล้ว
ยังไงช่องเอ็มบุษราคัมนะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานโอฮาน่าด้วยนะ
เดี๋ยว
ที่มาออกช่องเรา
แต่ไงก็คนละสามร้อยห้าสิบนะครับ
อะไรนะ
สามร้อยห้าสิบ
ไม่เป็นไรเอา
ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเอาเสื้อทหารมาอยู่เลย อยู่รถเอามาใส่ดีกว่า
ยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe นะคะแฟนคลับของช่องโอฮาน่าอย่าลืมมากด sub ให้ช่องเราด้วยนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตั้งกล้องไว้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนี่ก็เดี๋ยวคุยเลย
ได้เลย
คุยเลยคุยเลย
ยินดีเลยครับ
คุยเลยคุยเลย
วันนี้พวกเรานะคะช่องเอ็มบุษราคัมแล้วก็ทีมงานโอฮาน่าขอไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
เออพอแล้ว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 ไม่ต้องทำ work แล้วไม่ต้องทำ work แล้ว
อย่างเดียวเลย
นี่ดีนะตอนที่ชิมไม่นึกไม่นึกถึงด่ามึงอะ